สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโอในเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้โอจะมาส่งมอบรถที่จังหวัด ยะลาอำเภอเบตงของเรานะคะ ซึ่งลูกค้ารายนี้ยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงมาก่อนนะคะ ลูกค้า inbox เข้ามาในเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยากได้โปรฟรีดาวน์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็เลยจัดให้เลย ลูกค้าเลือกมาสด้า BT50 Pro คันนี้นะคะ ปี 2014 ซึ่ง ลูกค้าอยู่จังหวัดยะลา วันนี้โอก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าทางจังหวัดยะลาของเราเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะ สนใจสอบถามกันเข้ามาใน คลิปนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะสำหรับวันนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ โทรสอบถามได้ที่โอโดยตรงเลย ที่เบอร์ 0637178465 หรือ add LINE เบอร์ 0630155264 ฝากลูกค้ากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โอได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
1, 2, 3 on me. We get wild, but I keep it low key. All my that we don't do basic. Roll it up, we staying medicated. I've been on one, yeah. Feeling the rush, yeah. We stay so high up, playing with our luck. Nothing more I want, I ain't stopping up. 95 on the west side. I ain't slowing down, no, I got no time. All up in my mirror, see you later. I got all these blessings, yeah, we stay up. Counting up like 1, 2, 3 on me.